ระหว่างทางที่ขบวนของท้าวทศรถกำลังเคลื่อนผ่านป่าอยู่นั่นเองล่ะครับพวกเขาก็ดันมาเจอกับรามสูรยืนขวางทางอยู่และรามสูรเนี่ยนะครับมันก็ตั้งใจจะหาเรื่องพระรามผู้ซึ่งมีชื่อคล้ายกับตนเกิดเป็นฉากการต่อสู้ระหว่างสองรามขึ้นกลางป่าพระรามเองเนี่ยก็ไม่ได้เกรงกลัวเลยนะครับงัดธนูของตนเองออกมายิงต่อสู้กับขวานเพชรของรามสูรอย่างดุเดือดจนกระทั่งรามสูรพลาดท่าล้มลงที่พื้นถูกพระรามเหยียบแล้วใช้คันศรฟาดใส่หน้าจนร้องลั่นตอนนั้นเองล่ะครับเจ้ารามสูรก็ได้เห็นร่างของพระรามปรากฏในรูปขององค์นารายณ์ที่มีอาวุธครบสี่มือรามสูรจึงเข้าใจได้ทันทีว่าพระรามนั้นคือองค์นารายณ์อวตารลงมารามสูรจึงรีบยอมแพ้และขอไถ่โทษทั้งหมดด้วยการมอบคันศรของตนเองให้แก่พระรามเก็บเอาไว้ใช้งานพระรามจึงรับเอาคันศรของรามสูรไว้ก่อนจะอธิษฐานแล้วโยนศรนั้นขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อฝากให้พระพิรุณช่วยเก็บรักษาศรนี้เอาไว้ก่อนหากเดือดร้อนเมื่อไหร่ค่อยขอมาใช้งาน เมื่อเสร็จศึกกับรามสูรแล้วขบวนของท้าวทศรถก็เดินทางต่อไปจนถึงกรุงอโยธยาได้สำเร็จซึ่งไม่นานหลังจากที่พระรามกับนางสีดาได้มาอยู่ด้วยกันท้าวทศรถผู้ปกครองบ้านเมืองมาอย่างยาวนานก็เริ่มแก่ชราแล้วเขาจึงตระหนักได้ว่ามันถึงเวลาอันสมควรที่จะต้องจัดพิธีราชาภิเษกเพื่อสถาปนาให้พระรามขึ้นปกครองกรุงอโยธยาต่อไปเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วท้าวทศรถจึงสั่งให้เหล่าโหรทั้งหลายจัดหาฤกษ์ยามและจัดเตรียมงานราชาภิเษกขึ้นให้ยิ่งใหญ่ข่าวงานราชาภิเษกนี้เป็นที่รู้กันไปทั่วทั้งเมืองอย่างรวดเร็วทุกคนต่างก็ยินดีและไม่มีใครคัดค้านเลยที่พระรามจะได้ขึ้นครองเมือง